สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการเรียนรู้นะคะเรื่องคำควบกล้ำนะคะ จากแบบฝึกที่นักเรียนได้ไปเนาะก็จะมีแบบฝึกเรื่องคำควบกล้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำควบกล้ำคืออะไรนะคะ เป็นยังไงเนาะ ไปดูนะคะคำควบกล้ำนะคะก็แบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ประเภทที่1ก็คือคำควบแท้กับคำควบไม่แท้ หรือคำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดูอันแรกก่อนนะคะสำหรับคำควบกล้ำที่เป็นคำควบแท้นะคะ ก็จะมีพยัญชนะต้นนะคะ เรียงตัวกันอยู่2ตัวนะคะ นั่นก็คือ พยัญชนะต้นตัวใดก็แล้วแต่ที่เป็นตัวที่1แต่ตัวที่2เนี่ยจะประกอบไปด้วยรอเรือลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ จะผสมด้วยสระแล้วก็ตัวสะกดเดียวกัน เวลาออกเสียงนะคะ ก็ จะออกเสียงพยัญชนะต้นพร้อมกับอีกพยัญชนะอีกตัวหนึ่งที่มันคู่กันอยู่นะคะ ไปดูนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างเช่นคำควบรอเรือนะคะไปดูนะกอไก่ควบรอเรืออยู่นะคะ รอเรือควบกับกอไก่อยู่อย่างนี้นะคะ เราจะอ่านว่าอะไรนะคะคำแรก กรออาบกราบเห็นไหมคะ เราจะอ่านกอไก่ กับรอเรือเนี่ย คู่กันนะคะ อ่านต่อกัน ซึ่งเสมือนกับว่าเป็นพยัญชนะต้นตัวเดียวกันเลยนะคะกรอ ถ้าคุณครูถามว่าคำนี้มีพยัญชนะต้นกี่ตัว นักเรียนก็ต้องตอบคุณครูว่ากอไก่กับรอเรือคู่กันอยู่นะคะ ควบกันอยู่เนาะกรออาบกราบนะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะกรออัวดอกรวด เห็นไหมคะ อ่านควบกันเลยนะ ต่อไปคำว่ากรุงค่ะ เราจะอ่านอย่างไร เราจะอ่านว่ากรออุงอกรุง เห็นไหมคะ ต่อไปขอไข่กับรอเรือบ้างนะคะ คำควบที่มีขอไข่และรอเรือควบกันอยู่บ้างเนาะ ต่อไปคำแรกนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไร ขอรออุครุ ขอรออักขระนะคะ เราจะอ่านว่าครุขระนะคะ คำนี้นะ อ่านว่าครุขระ ต่อไปคำที่สองค่ะ ขอรอ เห็นไหมคะ ขอรออึนะ ขอไข่ควบกับรอเรืออยู่ รอเรือควบกับขอไข่อยู่นะ อ่านว่าขอรออึมอ ขรึม ต่อไปขอรออัว ครัวนะคะ ต่อไปค่ะ คอควายและรอเรือควบกันอยู่บ้างอ่านว่าอะไรคำแรกคอรออัวครัวอย่างน้อยนะคะนักเรียนต้องสะกดนะสะกดรอเรือด้วยนะคะต่อไปคำที่สองค่ะคอรออูครู นะคะต่อไปสุดท้ายคอรอไม้หันอากาศงอครังไม้โทครั้งหรือเราอาจจะสะกดอีกแบบหนึ่งก็คือคอรออะงอครังไม้โทครั้งนะคะก็คือสระอะลดรูปเนาะมีตัวสะกดด้วยนะคะอ่ะเอาใหม่นะเดี๋ยวเรามาย้อนอ่านใหม่นะคะคำแรกกราบกรวดกรุง ขรุขระขรึมขรัว ครัวครู ครั้งนะคะต่อไป เป็นคำที่ มีพยางค์เปลี่ยนพยัญชนะต้นเป็นตัวอื่นบ้างนะคะอ่ะต่อเต่าควบรอเรือค่ะรอเรือคู่กับต่อเต่า คำแรกตรวจ ไหมคะ เราต้องออกเสียงตัวรอเรือด้วยนะคะต่อไปตรง ต่อไปตรา ต่อไปปอปลาคู่กับรอเรือบ้างนะคะคำแรกค่ะปรุงนะคะต่อไปปราบ ต่อไปแปรงเห็นไหมคะมันเป็นคำควบกันอยู่นะต่อไปพอพานกับรอเรือบ้างนะคะคำแรก พระ คำที่สองพรากคำที่สามพรหม เรียบร้อยนะต่อไปค่ะ อันนี้ค่ะจะมีคำควบที่มีลอลิงอ่ะควบอยู่บ้างไม่ใช่รอเรือนะคะเราจะอ่านกันอย่างไรนะคะอ่านใกล้เคียงกันอ่านคล้ายกันอ่านลักษณะเดียวกันเพียงแต่เราไม่ต้องกระดกลิ้นตัวที่เป็นลอลิงนะคะแต่ลักษณะการอ่านเนี่ยอ่านเหมือนกันเลยเนาะคำแรกนะคะกอไก่กับรอลิง คำแรกอ่านว่ากลอง ไกล กลัว ต่อไปขลาดเห็นไหมคะกระดกลิ้นนิดเดียวนะลอลิงนะคะต่อไปขลุง ต่อไปคอรอบ้างนะคะคล่อง เคลื่อน คลานนะคะอ่ะต่อไปค่ะ มาฝึกอ่านกัน ปลอนะคะปลออาปลา ปลออืมอปลืมไม้โทปลื้มนะคะต่อไปปลอเอเปล นะคะต่อไปค่ะผอลอบ้างนะผอลอเออเผลอผอลออะกอผลัก ผอลออะดอผลัดนะคะต่อไปพอลอบ้าง พอลอเองอเพลงพอลออาดอพลาดพอลออยอพลอยนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ คำควบที่มีวอแหวนบ้างกวคำแรกนะคะกวอาดอกวาดกวแองอแกวงไม้เอกแกว่งกวอะกกวักหรือกวไม่หันอากาศกกวัก ต่อไปขอวอบ้างนะคะขอวออานอขวาน ขอวออางอขวางไม้โทขว้าง ขอวอแอนอแขวนต่อไปคอวอบ้างค่ะคอวออายอควาย คอวอเองอเควงไม้โทเคว้งคอวออางอควางไม้โทขวางรวมกันอ่านว่าเคว้งคว้าง ต่อไปคอวอไม้หันอากาศนอควันหรือคอวออะนอควันนะคะ ต่อไป คำควบที่เป็นคำควบกล้ำที่คือไม่แท้นะคะก็จะเป็นคำที่มีพยัญชนะ2ตัวเรียงกันเหมือนคำควบแท้เลยแต่ ประสมสระเดียวกันอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นเท่านั้นนะคะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นที่เป็นตัวแรกนะคะเช่น เมื่อสักครู่นี้เป็นคำควบแท้นะคะเราอ่านออกเสียงทั้งรอเรือรอลิงแล้วก็วอแหวนเลยแต่อันนี้เราจะไม่อ่านออกเสียงนะคะคำที่มันเป็น คำควบที่เป็นควบไม่แท้เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวที่2นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นยังไง ไปดูนะคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ก็คือออกเสียงเฉพาะเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกมันออกเป็นแบ่งออกเป็น2แบบนะคะ ตำแหน่งนี้ก็คือจอจานซอโซ่สอสลาสอเสือควบกับรอเรือนะคะต่อไปอีกแบบหนึ่งลักษณะที่2ก็คือคำควบกล้ำที่ไม่แท้ก็คือเมื่อพยัญชนะต้นตัวแรกคือทอทหาร ถ้าพยัญชนะต้นตัวแรกเป็นทอทหารนะคะพยัญชนะต้นตัวที่ควบคือรอเรือให้เราออกเสียงเป็นซอโซ่ งงไหมคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ไปดูนะคำควบที่ควบไม่แท้นะคะคำควบกล้ำที่ไม่แท้ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนคำที่ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกเช่น ซอรอไอไซไม้โท เราจะอ่านออกเสียงแค่อะไรคะ ไซอ่านออกเสียงแค่ซอโซ่เห็นไหมคะนะต่อไปคำที่สองจอรออีงอเราจะอ่านแค่จริงเราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือเลยเห็นไหมคะเราจะออกเสียงแค่จริงเราจะไม่สะกดว่าจริงอันนี้คือผิดนะคะเราจะสะกดแค่จริงเราจะอ่านแค่ว่าจริง ต่อไปสร้างค่ะ คำว่าสร้างสอรออังอสางไม้โท ออกเสียงแค่สอเสือตัวเดียวไม่ต้องไปกระดกลิ้นสร่างอันนี้ถือว่าผิดนะคะผิดเลยนะคะคำที่ถูกต้องนักเรียนจะต้องอ่านว่าสร้างนะคะต่อไป เศร้าเราไม่ต้องไปกระดกลิ้นรอเรือ แต่เวลาอ่าน สะกดที่เป็นมีตัวสะกดมีพยัญชนะมีสระนะคะเราจะเอาเสียงสอรอเอาเสา เราจะพูดเท่านี้สอรอเอาเสา ไม้โทเราจะออกเสียงแค่เศร้านะคะ ต่อไป คำควบไม่แท้นะคะคำควบไม่แท้เปลี่ยนจากรูปทรเป็นซอโซ่นะคะ ขออภัยนะคะคุณครูพิมพ์ผิดนะจากไม้โทนะคะให้เป็นไม้เอกเนาะ เห็นไหมคะ <laughs> ขออภัยนะคะทีนี้ไปดูเปลี่ยนจากเสียงรูปของทรเป็นซอบ้างนะคะเช่นทอทหารรอเรือเนี่ยควบกันอยู่เห็นไหมคะทรโองออ่านออกเสียงแค่ทรงเห็นไหมต่อไปทรอาบอเราจะไม่อ่านออกว่าทราบนะคะเราจะอ่านออกเสียงว่าทราบเปลี่ยนจากคำใดก็แล้วแต่ค่ะถ้ามีทอทหารควบกับรอเรือให้นักเรียนออกเสียงเป็นซอโซ่เท่านั้นนะคะเช่นทรงทราบเห็นไหมคะคำอ่านอยู่ด้านล่างนะใส่ทรายแบบนี้เราจะต้องอ่านออกเสียงซอโซ่เท่านั้นนะคะ ต่อไป จะสุดท้ายละนะคะสรุปก็คือคำควบกล้ำแท้เนี่ยก็จะออกเสียงด้วยพยัญชนะต้นแล้วก็ควบด้วยตัวรอเรือลอลิงและวอแหวนเราก็จะอ่านออกเสียงทั้งพยัญชนะต้นแล้วก็เสียงคำที่ควบกันอยู่ด้วยนะคะแต่คำที่เป็นควบกล้ำที่ไม่แท้เนี่ย นะคะให้นักเรียนออกเสียงพยัญชนะต้นตัวเดียวนะคะแต่ถ้ามีอีกข้อกรณีหนึ่งอีกถ้าทอทหารคู่กับรอเรือเนี่ยให้เราออกเสียงเป็นตัวอะไรคะ สอโซ่นะคะถูกต้องนะคะนักเรียนลองดูนะคะลองฝึกทำดูนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจฟังนะคะเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ